สวัสดีค่ะ Jidapa Garden นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามาในวันนี้นะคะ วันนี้เอาผักชีไร้ดินมาฝากนะคะ มาให้ชมกันนะคะสำหรับใครที่เคยดูคลิปของแนนแล้วอยากดูว่าผักชีที่ปลูกในน้ำ หน้าตาเป็นยังไงปลูกได้ผลจริงไหมนะคะ เห็นแนนปลูกแล้วไม่ค่อยเห็นแนน เอาต้นโตมาให้ดูนะคะ วันนี้แนนเอาผักชีมาให้ดูเนาะ วันนี้อยู่ที่บ้านนะคะ ยังไม่ได้เข้าสวนเดี๋ยวจะเข้าช่วงบ่ายนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาถ่าย ผักที่อยู่หน้าบ้านให้ดูนะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก่อนหน้านี้ผักน้องเจอฝนกันนะคะ ดังนั้นก็เลย ตอนแรกผักสวยมากเลย เจอฝนไปกระหน่ำหน่อยนึงก็เลย ตอนนี้ก็ยุบลงบ้างนะคะ แต่ก็ยังสวยเหมือนเดิมเนาะ ยังสวยยังได้อยู่แดดเพิ่งจะออกนะคะ ก่อนหน้านี้สัปดาห์ที่แล้วฝนตก ทุกวันเช้าเย็นนะคะ แล้วก็มีน้ำท่วมด้วยเนาะ แต่ตัวนี้เป็นหน้าบ้านของแนนนะคะ เป็นหน้าบ้าน น้องไม่ได้เจอฝนค่ะ แต่ว่าน้องขาดแสงนะคะ อันนี้คือผักชีนะคะ แนนเพาะลงในฟองน้ำแล้วก็ปลูกลงในกล่อง ให้ปุ๋ยแค่รอบเดียวตั้งแต่ตอนปลูกนะคะ นี่ให้ปุ๋ยรอบเดียวนะคะ สวยมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้คือสัปดาห์ที่2ที่อยู่ในน้ำนะคะ สัปดาห์ที่2ที่อยู่ในน้ำน้องสวยแล้วนะคะ แล้วก็ต้นค่อนข้างถี่ แล้วก็ ที่สำคัญคือหอมมากนะ เวลากินก็คือตัดด้านบนนะคะ ตัดด้านบนเพราะว่าน้องถี่มากนะน้องถี่มากเยอะไหมนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณ 5กะละมัง นะคะ 5กะละมังสวยเลย เดี๋ยวจะ ค่อยๆเด็ดยอดไปแล้วให้น้องแตกใหม่จะได้กินนานๆนะ ต่อไปนี้คือถ้าพูดถึงกลุ่มของผักสวนครัวแนนไม่ได้ ไปตลาดแล้วนะคะ เพราะตอนนี้แนนปลูกผักกินเอง เกือบจะทุกชนิดแล้วที่จำเป็นเวลาที่เราทำกับข้าวนะคะ ผักชีนี่เป็นผักที่ซื้อมารอบเดียวใส่ตู้เย็นแป๊บเดียวก็จะเน่านะคะ แต่ตอนนี้แนนไม่ต้องซื้อชีที่ ตลาดแล้วนะคะ เพราะว่ามีเองนะ มีทั้งหอมมีทั้งผักชีเนาะ สำหรับต้นหอมของแนนก็ยังเก็บกินได้ตลอดนะคะ ที่แนนปลูกลง ในขวดนะคะ เก็บกินได้ยังเก็บกินได้อยู่นะคะ ใครที่อยากลองทำดูนะคะ วิธีง่ายๆที่ปลูกผักกินโดยที่เราไม่ต้องออกข้างนอกนะคะ มาทำให้ดูเนี่ยค่ะ สวยมากเลย อันนี้คือผักชีนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูนะ อันนี้คือตอนแรกไม่ได้ตั้งใจปลูกนะคะ ปลูกไปปลูกมาน้องเริ่มโตนะคะ มะเขือเทศนะคะ ถ้าเจออันนี้เหมือนจะเจอเพี้ยนะคะ แนนเด็ดยอดออกเลย ใครที่มีคำถามถามได้เลยนะคะ ถ้าปกติแล้วถ้าช่วงไหนแนนงานเยอะแนนจะไม่ค่อยได้ตอบไลน์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆเห็นแนนแล้วอยากถามก็คือถามได้เลย แนนเด็ดยอดออกนะคะ เด็ดยอดออกเพื่อให้เขาแตกกิ่งแล้วก็จะได้ต้นที่สวยนะคะ หอมยังเก็บได้นะคะ แต่ช่วงนี้ฝนตกเจอน้องก็ประมาณนี้แต่ก็ยังเก็บกินได้เหมือนเดิมค่ะ อันนี้เป็น ตะกร้าของ ผักบุ้งที่เก็บไปแล้วนะคะกำลังถอนออกจะถอนออกนะเพราะว่าผักบุ้งเก็บไปหลายรอบแล้วนะคะแนนปลูกผักบุ้งไว้ในตะกร้านี้เนาะ แล้วก็มีเคลที่บ้านเก็บกินได้นะคะ อันนั้นแม่เด็ดยอดเลยเดี๋ยวให้ดูเข้าไปได้ไหมเนี่ย อันนี้เป็นมุมบ้านนะคะ มุมบ้านพื้นที่ไม่ได้ใหญ่มาก หลายคนบอกว่าไม่มีพื้นที่ปลูกจะปลูกอะไรได้นะคะแนนจะให้ดูว่าที่บ้านแนนก็ไม่ได้กว้างนะคะ แต่แนนก็ยังปลูกได้อันนี้ฟ้าทลายโจรเนาะ ปลูกติดบ้านไว้นะคะ ชงตอนเช้านะคะ เด็ดชงนะคะ แม่ชง ผสมกันกับหญ้าหวานนะคะ ก็ดื่มได้นะคะตอนเช้า แล้วก็เนี่ยค่ะแนนจะให้ดูตัวนี้เห็นไหมคะ อันนี้เป็นเคลไดโนนะคะ ที่แนนเด็ดยอด เวลาแม่อายุเยอะแล้ว จะไม่กินใบนะคะ แม่ชอบกินยอดเคลนะคะแม่เด็ดแบบนี้ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราเด็ดแบบนี้นะคะ เวลาที่เราเด็ดเคลแบบนี้แล้ว ใบที่อยู่ด้านล่างอย่าเอาออกนะคะ เพื่อให้ใบของเขาเป็นใบที่โตเต็มที่เขาจะสร้างอาหารแล้วก็เลี้ยงต้นนะคะ และที่สำคัญเลย เขาจะสร้างตาข้างตรงนี้นะคะ แล้วก็แตกขึ้นมาซึ่งจะได้แบบนี้นะคะ อันนี้คือต้นที่แนนเด็ดก่อนเห็นไหมคะ เนี่ย ตอนนี้มียอดอยู่4ยอด อันนี้คือยอดเคลที่แตกออกมานะคะ ตัวนี้เด็ดก่อน แม่ชอบเด็ดเห็นไหมคะ เห็นรอยเด็ดไหม นี่รอยเด็ด แล้วก็จะได้ยอดเคลแล้วยอดเคลอ่อนมาก นี่ ยอดเคลอ่อนแล้วก็นิ่มสวยมาก แล้วเวลากินจะหวานมากนะคะ เหมือนกันกับคะน้าฮ่องกงเลย คะน้าฮ่องกงที่กรุบกรุบกรอบๆแต่นี่คือเคลที่มีคุณค่าทางอาหารสูง แล้วเราก็จะได้ยอดเคลกินแบบนี้นะคะ แค่ต้นเดียวก็สามารถกินได้1คนแล้วค่ะ นี่แม่ชอบกินใบอ่อนๆแบบนี้นะคะ ถ้าใครชอบกินยอดเคลให้เด็ดแบบนี้นะคะ เด็ดกระจุกออกไปเลย แล้วรอให้น้องเขาแตกใหม่ เราจะได้กินเคลนะคะ อันนี้คือปลูกทานที่บ้าน แค่ดูนะคะ อันนี้เด็ดไป ตัวนี้เด็ดก่อน เริ่มแขนงเริ่มยาวแล้ว ส่วนตัวนี้เพิ่งเด็ดไปอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ตอนนี้แตกออกมาสี่แขนงแล้วเห็นไหมคะ เขาจะแตกรอบแบบนี้เลย เด็ดโดยใช้มือเด็ดนะคะ แนนไม่ใช้กรรไกรค่ะ เพราะอะไร เพราะว่า กรรไกรของเราจะมีสนิมนะคะ และบางทีจะทำให้น้องติดเชื้อนะคะ แนนก็เลยไม่ค่อยใช้กรรไกร นอกจากว่าเพื่อนๆจะใช้แอลกอฮอล์เช็ดก่อนนะคะ อันนี้ใช้มือเด็ดนะคะ ใช้มือเด็ดออกไปเลย ใช้ความรู้สึกล้วนๆนะคะ แล้วก็คือตัวนี้ watercress หรือว่าผักเป็ดญี่ปุ่นนะคะ ใบแก่ๆแบบนี้ไม่ต้องเก็บไว้ค่ะ ใช้ไม่ได้แล้วเอาทิ้งนะคะ ไม่ต้องเสียดายนะคะ ใบเขาแก่ เด็ดออกไปเลย watercress นี่หน้าฝนจะชอบมากแนนมีอยู่4สายพันธุ์นะคะ มีพันธุ์ฮาวาย แล้วก็พันธุ์ด่างนะคะ แล้วก็มีพันธุ์สีแดง แต่คืออันนี้คือเอาไว้ประดับเฉยๆนะคะ แต่แม่ก็ชอบกินตัวนี้จะกรอบ เวลาเด็ดแบบนี้ค่ะ เป็นช่อ <coughs> เป็นช่อนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะแตกออกเอง อันนี้กินสดก็ได้ จะกินสุกก็ได้ กินกับขนมจีนอร่อยมากนะคะ หรือจะตีใส่ไข่ แล้วก็เจียวกินกับน้ำพริกกะปิอร่อยมากนะคะ เมนูนี้นะคะ แนะนำเลยนะคะ เด็ดเป็นใบแล้วก็คลุกกับตีใส่ไข่นะคะ แล้วทำเป็นแผ่นค่ะ อร่อยมากนะคะ แล้วก็ทำต้มจืดค่ะ เพราะว่าน้องเขาจะไม่ค่อยมีรสชาติเท่าไหร่นะ จะเป็นกรุบๆมันๆแน่นออกไม่ได้ <laughs> ติดขาติดกระถาง แล้วอันนี้เห็นไหมคะ อันนี้เป็นชีลาวนะคะ ชีลาวหรือเราเรียกแมงลักนะคะ แมลงชอบมาก แมงลักนะคะ แมงเหมือนแมลงนะคะ เป็นผักที่เพลี้ยแมลงชอบสุด คนก็ชอบ กินสดก็ได้ ตัวนี้เห็นไหมคะ อันนี้แนนใช้ยอดนะคะ ยอดปักชำค่ะ ถ้าช่วงนี้ถ้าเราปลูกจากเมล็ดน้องจะมีปัญหาเกี่ยวกับหอยตัวเล็กๆนะคะ หอยเจดีจะกินต้นอ่อนหมดเลยนะคะ อ๋อ ขอบคุณนะคะ วันนี้เดี๋ยวช่วงบ่ายแนนจะเข้าสวนเคล ช่วงค่ำแนนจะถ่ายทำเคลให้ดูนะคะ เดี๋ยววันนี้น่าจะมีคลิปให้เพื่อนๆดูค่ะ แนนงานเยอะก็เลยไม่ได้เข้านะคะ วันนี้เดี๋ยวรอคนมารับนะคะ เข้าสวนเคลช่วงบ่าย แนนกับเคลไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ อันนี้คือบ้านเนาะ แนนถ่ายผักสวนครัวที่บ้านให้ดูเนาะ อันนี้เป็นชีลาว เห็นไหมคะ เด็ดแบบนี้มีแค่กระถางเดียวก็อยู่ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวนะ หันมาฝั่งนี้ เหนื่อย <laughs> หันมาฝั่งนี้ ถามว่าปลูกพริกในกระถางในบ้าน ในอันนี้บ้านเป็นบ้านจัดสรรนะคะ ปลูกพริกในกระถางได้กินไหม เนี่ยค่ะ อย่างที่เพื่อนๆเห็น ถ้าปลูกแค่อยู่ในครัวเรือนอยู่ได้นะคะ เพราะว่าเรามีครบเลย กะเพราส่วนใหญ่แล้วนั่นจะปลูก2สายพันธุ์ ก็คือกะเพราขาวกับกะเพราแดง ถ้าเป็นกะเพราแดงจะเป็นกะเพราที่ แก้ไข้ด้วย แก้ละลายเสมหะประมาณนี้เป็นผักที่โอเคเลยนะคะ สมุนไพรบ้านเรานะคะ แล้วก็ถ้ามียอดแบบนี้แนนจะเก็บออกหมดเลย อันนี้แนนกินไม่ทันนะคะ เพราะว่า ไม่ค่อยได้ทำกับข้าวเนาะ ส่วนใหญ่มีแม่ทำกับข้าวให้นะคะแนนไม่ค่อยได้ทำกับข้าว ก็เก็บถ้าช่วงไหนที่ดอกออกเยอะแนนเก็บไม่ทันแนนจะเอากรรไกรมาหนีบออกหมดเลยค่ะ อย่าให้เขาเป็นดอกนะคะ เพราะว่าอะไรแนนไม่ปลูกผักกลุ่มนี้โดยใช้เมล็ดค่ะ เพราะว่าแนนคิดว่ามันช้ามากนะคะ ดังนั้นเวลาที่แนนทำการเพาะต้นนี้เนี่ยค่ะ ก้านประมาณนี้พอดีเลยแนนจะเอากรรไกรมาหนีบตัดนะคะ แล้วก็เสียบกิ่งเลย ดินที่ใช้เสียบนะคะ เดี๋ยวแนนให้ดูเนาะ อันนี้เป็นดินเก่าที่แนนปลูกเคลแล้วเคลตายนะคะ นี่หอยตัวนี้เนี่ยค่ะ หอยตัวนี้ อันตรายมากนะคะฆ่าทิ้งเลยนะคะ เป็นหอยเจดีนะคะ ชอบกินต้นผักค่ะ ดินที่เอามาเสียบให้ชื้นแฉะแบบนี้นะคะ อันนี้คือเปียกเลย เพราะว่าน้องอยู่ด้านนอกน้องเจอฝนนะคะ ตัดกิ่งแล้วก็เสียบทันทีตั้งไว้ในร่มสัปดาห์เดียว เพื่อนๆจะได้ต้น กะเพรา เยอะเลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องเอาเมล็ดมาหว่านให้เสียเวลานะคะ เพราะการหว่านเมล็ดจะมีพวกหอยกลุ่มเมื่อกี้ที่ให้แนนให้ดูนะคะเขากินจนหมดเลย แล้วเขาจะซ่อนตัวอยู่ในดินนะคะ เพื่อนๆจะไม่เห็น จะเห็นเขาในช่วงเช้านะคะ เช้าตรู่นะคะ แล้วก็ช่วงค่ำนะคะเนี่ยค่ะ ตัวนี้อันตรายมาก กินจนหมดเลยนะคะ ถ้าใบเป็นรูนะคะเขากินจนหมดเลยฆ่าให้หมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เอามาเสียบเสียบเสียบ ไม่ต้องใช้เมล็ดเลย จะปลูกได้ง่ายกว่า ดังนั้นถ้ามีดอกแบบนี้เนี่ยจะใช้กรรไกรตัดแต่งกิ่งให้เขาเป็นพุ่มสวยเลยนะคะ ตะไคร้ก็เยอะนะคะ ตะไคร้อยู่ฝั่งโน้น แล้วก็ ข้างนอกสวยมาก เป็นพริกเครือนะคะ เป็นพริกเครืออยู่ต้นนั้นนะอยู่ประมาณ2 ปีแล้วนะคะ ต้นใหญ่มากอยู่ข้างนอก คือต้นแม่ของเขาแนนปลูกไว้ด้านริม แล้วเขาก็มีเมล็ดร่วงลงไปนะคะ แล้วเขาก็เลยไปออกอยู่ด้านนอกนะ สวยมากเลย ต้นเดียวกินได้ทั้งหมู่บ้านนะคะ แถบนี้ก็มีคนมาเก็บ นี่เห็นไหมคะ ดอกเยอะมาก คุณพัชยานันท์เหรอคะ คุณพัชยานันท์ปลูกเคลได้4 เดือนแล้วต้นยาว เมื่อไหร่ก็ตามที่ปลูกเคลแล้วเคลต้นยาวนั่นหมายความว่าแสงไม่พอนะคะ เพื่อนๆคะ ปลูกผักอยากให้ผักสวยสิ่งที่สำคัญมากๆเลย แสงน้ำปุ๋ย แล้วก็คุณภาพของเมล็ด 4 ตัวนี้ห้ามขาดเลยนะคะ แต่ตัวที่จะเป็นตัวควบคุมให้ลักษณะของพืชของเราสวยไม่สวยก็คือแสงแดด ถ้าจะปลูกกลุ่มของตะไคร้มีคนที่ปลูกตะไคร้แล้วตะไคร้ไม่ขึ้นไหมคะ ถ้าปลูกตะไคร้แล้วตะไคร้ตายต้นลีบแล้วก็ใบไม่สวยนั่นหมายความว่าตะไคร้แดดไม่ถึงถ้าอยากให้ตะไคร้สวยเพื่อนๆจะต้องปลูกมุมที่มีแดดส่องแบบนั้นนะคะ แดดจัดไปเลยถ้าแดดไม่จัด ตะไคร้จะไม่โตและไม่สวยค่ะพริกมะเขือ ผักตัวไหนก็กลุ่มไหนก็ตามที่ต้องกินผลไม่ว่าจะเป็นพริกมะเขืออะไรก็ตามนะคะ ต้องได้รับแดดแบบ 100% เพื่อนๆไม่ต้องปลูกในโรงเรือนนะคะเนี่ยค่ะแบบนี้เลยถ้า มุมไหนดังนั้นเวลาที่เราจัดสวนที่บ้านมุมไหนที่แดด มีตลอด จะกลางแจ้งก็ช่างนะคะเพื่อนๆจะต้องวางให้เจอแดดแบบนี้แต่ตัวไหนที่อยู่ในร่มได้เช่นชีฝรั่งอย่างเงี้ยนะคะอาจจะอยู่ในร่มได้บ้างนะคะได้รับแดดไม่กี่ชั่วโมงก็ยังรอดนะคะที่สำคัญตอนนี้นะคะตอนแรกแนนปลูก อะไรนะมะระ ตอนนี้มะระแนนสวยมาก แนนปลูกมะระไว้ในกระถางเดียวนะคะก็คือใส่ในตัวกล่องตัวนี้แต่ตอนนี้แนนบอกว่าตอนนี้ลามไป เต็มรั้วแล้วค่ะ แล้วก็เธอมีเมล็ดแล้วก็มีผลลูกเล็กๆออกมาอันนี้เป็นมะระขี้นกนะคะเอาไว้กินกับน้ำพริกเนาะ มะระขี้นกชีลาวนั้นยังมีเลยผักชีลาวนั้นยังมีเลย ดังนั้นอยู่บ้านนี่แบบว่านอกจากจะมีผักกินใบแล้วสำหรับผัดทอดผัด หรือจะกินสดแนนก็มีนะคะผักเครื่องเคียงผักเครื่องหอมแนนมีหมดนะคะแนนมีหมดเลยสบายใจมากกับการอยู่บ้านนะคะ อันนี้เหมือนมีหนอนเลยอะ่ะมีหนอนหรือมีคนก็ไม่รู้มาเด็ดใบ กลุ่มนี้ อันนี้คือแอปเปิลต้นแอปเปิลต้นใหญ่นะอันนี้คือต้นแอปเปิลนะคะ ต้นใหญ่ แอปเปิลต้นสูงนะคะ แอปเปิลต้นสูงนี่โน้มกิ่งลงมาให้ดูนะคะนี่คือกิ่งแอปเปิลของแนนนะคะ กำจัดหอยเหรอ ยากำจัดหอยแนนปกติแล้วแนนไม่ค่อยกำจัดอะค่ะ เพราะว่าถ้าเห็นแนนก็ฆ่าทิ้งเลยมันไม่ค่อยให้เขาแพร่ระบาดในสวนนะคะแล้วก็เป็นสวน ด้านนอก แนนปลูกผักในโรงเรือนนะคะก็จะเจอหอยแบบวงๆแนนไม่รู้ว่าหอยชื่ออะไรแบนๆนะคะแต่ถ้าหอยเล็กๆแบบนี้มีไม่เยอะนะคะเพราะแนนไม่ค่อยหว่านเมล็ดส่วนใหญ่แล้วจะใช้ต้นพันธุ์โตๆแบบนี้เขาก็กินไม่ถึงแล้วค่ะพอเวลาที่เราทำความสะอาดนะคะเหมือนพริกแบบนี้ ถ้ากิ่งที่อยู่ด้านล่างแบบนี้แนนจะเด็ดทิ้งให้หมดเลยนะคะแนนจะไม่ให้มี อะไรเลยเด็ดทิ้งเสร็จ ปล่อยไว้แค่เรือนด้านบนก็พอผักของเราจะสวยนะคะอย่าปล่อยให้ด้านล่างรุงรังนะคะแต่ช่วงนี้แนนไม่ค่อยได้เข้ามาดูแลน้องเนาะเดี๋ยวถ้าแนนมีเวลาดูแลน้องๆเดี๋ยวเขาก็จะสวยเองค่ะเพิ่งให้ปุ๋ยไปรอบเดียวเป็นปุ๋ยขี้ไก่นะคะที่แนนใส่ให้วันนั้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอให้ เยอะเลยเดี๋ยวนะถ่ายให้ดู บ้านแนนติดถนนนะคะเนี่ยค่ะ เห็นไหม มะระ มะระเต็มเลย มีดอกก็คือมีลูกเลยนะคะมะระเนี่ยมะระเต็มหมดเลย มีลูกมะระเยอะด้วย ลูกมะระแล้วก็ยอดเยอะมากเลยตอนนี้สงสัยต้องมาทำความสะอาดแล้วก็เด็ด ทำ ตกแต่งไอตัวยอดเขาค่ะเพราะตอนนี้เขาลามไปหมดแล้วนะคะเริ่มสวยมากๆเลยมะระลูกเล็กๆอร่อยมากที่ยังไม่แก่นะคะ มาตัดแบ่งครึ่งแล้วก็คว้านเอาเม็ดออกกินกับน้ำพริกนะคะกินกับน้ำพริก ใครที่ไม่ชอบขมก็ <laughs> ลองดูนะคะ มะระอ่อนๆนะคะเอาไปต้มนะคะก็อร่อยนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวจะให้ดู อ๋อแล้วเนี่ยค่ะถ้าเพื่อนๆสงสัยนะคะว่าทำไม พื้นในการวางผักของแนนไม่วางดินนะคะแนนวางตะแกรงแบบนี้เป็นพาเลตนะคะนี่คือ พาเลตพลาสติกนะคะเขาจะทนฝนทนแดดค่ะแต่ถ้าเพื่อนๆใช้พาเลตไม้จะผุง่ายนะคะดังนั้นแนนใช้พาเลตที่เป็นพลาสติกแบบนี้วางดังนั้นผักเราจะไม่ค่อยมีปัญหาของหอยตัวเล็กนะคะเพราะว่าผักแนนไม่ได้วางดินนะแนนยกสูงขึ้นมาอีกล็อตหนึ่งนะคะเพื่อให้มีพื้นที่ในการวางผักแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดู อุ้ยถอยหลัง เนี่ยค่ะ ตัวนี้เป็นกลุ่มของ ขึ้นช่ายปลูกลงในกล่องโฟมนะคะอันนี้แนนอาจจะเคยเห็นนานแล้วเมื่อกี้แนนลงคลิปไปนะคะในการทำความสะอาดของ ขึ้นช่ายเวลาเด็ดเพื่อนๆอย่าดึงแบบนี้นะคะแนนจะให้ดูนะอย่าเด็ดแบบเอ้ยไม่ใช่สิ อย่าเด็ดแบบนี้นะคะเพราะถ้าเด็ดแบบนี้ ก้านของเขามีรูนะคะเวลาที่น้ำเข้าไปในก้านจะทำให้ต้นเขาเน่าค่ะดังนั้นเวลาที่เราเด็ดขึ้นช่ายนะคะเนี่ยค่ะทำความสะอาดนั่นจะดึงเอาเหมือนแบบกาบใบของเขาออกมา แล้วก็ก้านไหนที่ตกออกด้านข้างแสดงว่าเขาแก่แล้วแบบนี้เนี่ยจะเก็บออกหมดเลยนะคะเพื่อให้เขาแตกยอดใหม่แบบนี้ การแตกยอดของเขาเห็นไหมคะเขาสวยมากอันนี้ยอดอ่อนหมดเลย การที่เขาแตกยอดแบบนี้จะช่วยให้เขาอยู่กับเราได้นานมากๆนะคะดูกอนะคะนี่กอเขาตัวไหนที่ตกออกด้านข้างนั้นเก็บออกหมดเลยเนี่ยค่ะสีไหนที่แบบว่าไม่สวยเอาออกใบไหนที่ไม่ดีแบบนี้มีรอยนิดเดียวนั้นก็เอาออกให้หมด เพื่อที่จะให้เขาอยู่กับเราได้นานๆแนนปลูกรอบเดียวอยู่ได้ข้ามปีนะคะ แล้วก็ก้านจะสวยใหญ่แบบนี้กรอบมากอร่อยมากเวลาที่เราทำยำเด็ดออกมาแค่ 3-4 ก้านทำยำได้จานหนึ่งอร่อยมากนะคะเพราะว่าเขาสด แล้วก็เวลาถามแนนว่าแล้วถ้าใส่ปุ๋ยล่ะจะทำยังไงถ้าเรารู้ว่าเราจะใส่ปุ๋ยเราก็ต้องเก็บก่อนแค่นั้นเองหรือแนนไม่ได้ใส่ปุ๋ยตลอดเวลา ถ้าเขาสวยแล้วดูสุขภาพดีแบบนี้ เขาอยู่ในน้ำแบบนี้แนนก็ไม่ใส่ ยกเว้นว่าช่วงไหนที่น้ำเขาลดหรือว่าเขาเริ่มซีดแสดงว่าเขาต้องเปลี่ยนน้ำแนนก็เปลี่ยนน้ำให้แต่ก่อนที่เราจะทำการเก็บเขาหรือทำการ เปลี่ยนน้ำให้เขาเราก็เก็บใบที่กินได้ออกก่อนแล้วก็ปล่อยให้เขาขึ้นยอดอ่อนแบบนี้ เพราะว่าเราบริหารเองเราดูแลเองผักของเราเราปลูกกินเองเราดูแลได้นะคะเรารู้ว่าที่มายังไงเป็นยังไงนะคะเพื่อนๆอันไหนที่ดีเพื่อนๆก็เอาไปใช้นะคะว่าแบบนี้นะคะที่แนนทำให้ดูเนาะเพราะว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันแล้วก็การ เลี้ยงผักก็ไม่เหมือนกันสภาพแวดล้อมไม่เหมือนกันปลูกผักเหมือนกันอาจจะไม่ได้สวยเหมือนกันก็ได้เนาะอันนี้แนนปลูกแค่เล็กๆแค่ใส่แค่2กล่องแบบนี้ตั้งไว้ริมระเบียงนะคะ ริมระเบียงที่บ้านก็ยังได้กินเลยแดดไม่ได้จัดนะคะมีแดดแค่ช่วงบ่ายแค่ไม่กี่ชั่วโมง ก็ยังได้นะคะรู้แต่เพียงแต่ว่าเรารู้ว่าเราต้องวางต้นไม้ไว้ยังไงนะคะมันถึงจะสามารถให้ต้นไม้เราอยู่ได้นะคะถ้าเราวางไว้ตรงไหนแล้วสวยก็แสดงว่าเขาชอบแล้วเขาอยู่ได้แค่นั้นเอง เพิ่งอาบน้ำ ใช่ไหม แม่ถ่ายคลิปอยู่แป๊บหนึ่ง อันนี้ก็กลุ่มของผักชีแนนเอาไว้ในร่มนะคะแต่ยังได้แสงแดดอยู่ ปลูกผักในน้ำ สิ่งที่ต้องใช้ก็คือปุ๋ย AB นะคะปุ๋ย AB คืออะไร คือกลุ่มของธาตุอาหารนะคะกลุ่ม A และก็กลุ่ม B เอาไว้แยกกันเวลาจะใช้เรามาผสมกันละลายในน้ำนะคะเป็นในรูปแบบของสารละลายนะคะไม่ได้ใช้ปุ๋ยเม็ดนะคะไม่เหมือนกันเนาะดูผักชีแนนสวยมากๆเลยคือตอนนี้มองเห็นแล้วแบบยิ้มเลยทำกับข้าวคืออยากทำเมนูไหนได้หมดเลยนะคะ แล้วก็เคลใบหยิกเนาะเคลใบหยิกเนี่ยก็ตั้งไว้ตรงนี้นะคะนี่สวยมากเลย ชีลาว ผักชีลาวกลุ่มนี้เป็นผักชีต้นใหญ่นะคะอันนี้เป็นผักชีเหมือนที่ต่างประเทศเลย ไม่ใช่ผักชีต้นเล็กๆที่เราถอนกินนะคะอันนี้เป็นผักชีในไม่มั่นใจว่าเขาเรียกสายพันธุ์อะไรผักชีต้นใหญ่อะค่ะแต่เป็นผักชีลาวนะคะกินรสชาติเหมือนกินชีลาวเลยแต่ถามว่าอร่อยเท่ากับผักชีต้นเล็กๆไหมแนนว่าผักชีต้นเล็กอร่อยกว่าแต่ถามว่าปลูกแบบนี้แล้วใช้ทดแทนกันได้ไหมสำหรับ การปลูกผักชีนะคะแนนว่าแบบนี้โอเคนะคะก็ได้ใส่ขนมจีนก็ได้ใส่ห่อหมกก็ยังใช้แทนได้นะคะสำหรับกลุ่มของชีลาวแล้วก็เราสามารถเด็ดยอดหรือตัดกิ่งชีลาวไปเสียบชำได้นะคะทำได้ง่ายๆเหมือนกันนะคะ ส่วนแก๊งนี้นะคะอันนี้คือม้านั่งหน้าบ้านนะคะม้านั่งหน้าบ้านดูนะคะดูความสวยตัวนี้แนนเพิ่งเพาะ ได้2 วันก็คือ ต้นกล้าของ ต้นกล้าของสลัดนะคะ ยังไม่ได้ให้ปุ๋ยนะคะ อันนี้ในน้ำเปล่านะคะ วางในที่ที่มีแสงสว่าง วางเห็นไหมคะ อันข้างนอกนี่คือไม่มีหลังคา แสงสว่างมาถึงนะคะ แสงสว่างมาถึงจะช่วงบ่ายๆนะคะ วางแบบนี้เลยน้องจะเตี้ยนะคะ เห็นไหมคะ น้องจะเตี้ยเลย จะไม่ยืดขึ้นมา แล้วก็รอให้เขาได้แสง เดี๋ยวเขาก็จะสวย พอเขาเริ่มแตกใบแท้ได้ประมาณคู่หนึ่ง เราถึงจะย้ายเขาลงปลูกในกล่องแบบนี้นะคะ รออีกสัปดาห์หนึ่งแนนก็ปลูกให้เพื่อนๆดูได้แล้วค่ะ อันนี้แนนเพิ่งเพาะให้นะคะ แล้วก็กลุ่มของเคล ตัวนี้สายพันธุ์นี้นะคะ ใบจะเป็นแบบนี้ อันนี้คือสายพันธุ์ เดี๋ยวนะสายพันธุ์ Casper Kale นะคะ หลายคนบ่นหา Casper Kale ว่าทำไมแนนปลูกน้อยจัง แนนก็เลยเพาะ Casper ให้นะคะ Casper จะเป็นแบบนี้นะคะ หน้าตาของ Casper Kale นี่เอามาที่เอามาวางข้างนอกแบบนี้เพราะอะไร เพราะต้องการให้เขาได้แสง เพราะตอนนี้โตแล้ว เดี๋ยวตัวนี้แนนจะเอาไปสวนนะคะ แนนจะเก็บไปไว้ที่สวน เพราะที่สวนนี้แดดเยอะนะคะ ที่บ้านเวลาอนุบาลหนึ่งส่วนใหญ่แล้ว แนนจะอนุบาลไว้ที่บ้านค่ะ พอเริ่มโตแล้วแนนถึงจะย้ายไปที่สวนนะคะ นี่อันนี้ก็เหมือนกัน แก๊งนี้สวยมาก เดี๋ยวนะ หาที่วางก่อนไม่มีมือถือมือเดียวนะคะ อันนี้วางริมระเบียงเลย กลุ่มนี้คือ อันนี้น่าจะเป็น rainbow kale นะคะ rainbow kale ผสมกับ scarlet kale เป็นที่มันผสมกัน เพราะว่าเขาตอนที่เขางอกออกมา ต้นกล้าเป็นสีม่วงทั้งสองนะคะ แนนก็เลยเอามาปลูกด้วยกัน เพราะแนนแยกไม่ออก ว่ามันคือต้นไหน เพราะตอนเป็นเด็กเขาเป็นเคลสีม่วงทั้งหมดนะคะ นี่คือเคลสีม่วงนะคะ ตัวนี้น่าจะเป็นโปรตุกีซ่านะคะ ใบใหญ่ๆที่แนนถ่ายลงในเพจนะคะ นี่คือโปรตุกีซ่าค่ะ หรือเคลโปรตุเกสนะคะ นี่เคลโปรตุเกส ส่วนแก๊งนี้ เหมือนมีหนอนเลยอ่ะ หนอนชอบแอบมาแอบกิน นี่ขนาดปลูกในนี่ยังเห็นไหมคะ สวยมากเลย อันนี้คือ scarlet kale มีคนมารับแนนแล้ว เดี๋ยวแนนต้องไปสวนแล้ว อันนี้คือคือ scarlet kale เห็นไหมคะ ถ้าเขาได้รับแดดเขาจะม่วง แต่ตัวนี้แนนตั้งไว้แค่ได้รับแสงสว่างไม่มีแดดเขาก็จะประมาณนี้ แล้วก็อันนี้เป็น rainbow นะคะ แล้วก็นี่คือครับไม่เห็นแล้วลูก ครับ อันนี้ สวยมากเลย แนนซื้อมาเป็นแบบ mix นะคะ ก็คือ ปูเล่ญี่ปุ่น mix นะคะ แนนลงไป ซื้อมาประมาณ100เมล็ดนะคะ เนี่ยค่ะ ที่งอกเกือบทุกเมล็ดเลย ไอ้ที่ว่างๆที่เห็นนี่คือแนนไม่ได้ลงเมล็ดนะคะ คือไม่พอนะคะ แผ่นฟองน้ำถาดหนึ่งมีช่องอยู่96ช่องนะคะ แนนปลูกไปประมาณ น่าจะ90ต้นได้นะคะ ไม่งอกแค่10เมล็ดนะคะ อันนี้คือ ปูเล่มิกทั้งหมดเลยนะคะ จะมีหลากหลายเลย นี่คือปูเล่ทั้งหมดเป็นปูเล่ญี่ปุ่นที่แนนปลูกในสวน อันนี้แนนอนุบาลต้นกล้าไว้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแก๊งนี้นะคะ ก็ อันนี้เพิ่งลงไปได้3วันนะคะ แล้วก็ได้ประมาณนี้นะ อันนี้เริ่มโตแล้ว ได้ประมาณ2สัปดาห์ก็จะมีใบแท้ขึ้นมาแบบนี้ เห็นไหมคะ สวยแล้วเนาะ ถ่ายทำให้เพื่อนๆดูนะ เดี๋ยวแนนต้องไปสวนก่อน มีคนมารับแนนแล้ว เดี๋ยวเจอกันที่สวนนะคะ เดี๋ยวจะได้ดูเคลต้นโตเนาะ อันนี้ใบหยิกเนาะ อันนี้เป็น เนเธอร์แลนด์นะคะ เป็นเคลหยิกเนเธอร์แลนด์นะคะ เดี๋ยวเจอกันที่สวนค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่เข้ามาดูนะคะ เดี๋ยวลง พิมพ์ความคิดเห็นไว้ด้านล่าง เดี๋ยวแนนไปตอบให้นะคะ เดี๋ยวแนนไปก่อนเนาะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ